สตาร์ทไม่ติดครับฝั่งนี้ สิบล้อ รถเจ้าสตาร์ทติดบ่
บ่
กระตุกคือกันติ
แบตเสื่อมหมดแล้ว
<laughs> โอ้ คันนี้ไม่มีแบตเตอรี่ เออ ต้องกระตุกคันนี้ออกก่อน เอาละป๋าเจ๊าะ
ไม่หลายสบาย
รู้สึกจั่งใดขึ้นไปนั่งรถสิบล้อทีมงานฟ้าบันดาล เขามีคำถามในใจบ่ เขาขับได้จั่งใดบ่
เออ
<laughs> ใส่ขึ้นจั่งใดวะ คันแนวเหยียบคือบ่มี
แต่จะเปลี่ยนหัวใหม่คันนี้
เด้ มันเบรกอยู่ไปเนี่ย
บ่ฮู้
อ้าว พุ้นเด้อ ต้นยูคาพุ้นเด้อ เป็นเบรก
ตามมันดื้อ
เอาละ ป๋าเจาะขึ้นไปแล้วครับ พี่ต้นมาแล้ว เข็นกระตุก นี่รถนอนป๋าเจาะ ก็จะโดนกระตุกเช่นเดียวกันนี่ครับ เตียงนอนอยู่นั่น มีเต็นท์ตัวใหญ่นะ คลุมไว้ แต่ว่ารื้อออกแล้ว อากาศร้อนๆ เลยครับ เอายัง เอาเลยบ่ เอาเลย ติดแล้ว อ้าว ดับอีก
โอ้ยเอ้ย ล้างโง่ ล้างโง่
เอาอีก เอาอีก ลอง ลองอย่าเพิ่งปล่อยเบิ่งบัดนี้
โอ้ ฮ้อน
<laughs> เหงื่อท่วมแล้วครับ เอาเลย โอเค อยู่แล้ว ลงมาแล้ว ต่อไปเป็นคิวของรถนอนป๋าเจ๊าะ ขึ้นไปแล้วครับป๋าเจ๊าะ เก็บของเสร็จ เข็นกระตุกรถต่อ เอา ดัน ติดแล้วครับ ถอยไปตั้งลำจะไปรับของครับ ทีนี้ก็มีปั๊มลม มีปั๊มลม มียางอะไหล่นะครับ